เออไปไหนดีล่ะ
เดินเล่นกัน
เอ่อสวัสดีครับ อยู่กับขลุ่ยใน Live at G นะฮะ กับช่วง Take a Walk เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่อัดเสียงเข้าไปแล้วเสียงไม่เข้านะครับ เฉพาะช่วงแรกนะฮะ ไม่เป็นไรครับ เรายังคงไปเดินเล่นกับศิลปินเหมือนเดิมนะฮะ ไปเจอกับแขกรับเชิญของเราครับ คนนี้ฮะ ผมหมู Big Ass ครับ
ชีวิตจะกูจะร้องจะบรรเลงมันให้ก้องไป กับบทเพลงแห่งศรัทธาจากในใจ yeah, yeah.
สวัสดีครับพี่หมูครับ
ครับสวัสดีครับ ช่วงนี้ ส่วนใหญ่ก็เล่นคอนเสิร์ตนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเพราะว่าไม่ค่อยได้ว่างเท่าไหร่แต่ว่าช่วงพอดีวันนี้ต้องเข้ามาถ่ายรายการที่ตึกก็โอเคมีโอกาสได้เข้ามาเดินเล่นด้วยกัน เวลาไปทัวร์ส่วนใหญ่มันก็เดินทางเดินทางซะเยอะคนถามว่าโอ้โหไปทัวร์ทั่วประเทศคงได้เที่ยวเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาเข้าจริงอ่ะมันไม่ได้ไปไหนเลยนอกจากที่พักกับที่เราไปเล่นอะไรเงี้ยอาจจะแวะไปไหว้พระตามที่ต่างๆบ้างพักหลังๆเนี่ยเราจะชอบไปทำบุญกันคือด้วยความที่เราแบบเดินทางบ่อยๆอะไรเงี้ยเราก็กลัวเรื่องอุบัติเหตุกลัวเรื่องอะไรหลายๆอย่างฮะก็เลยต้องหมั่นทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรบ้างก็มีโอกาสก็จะชวนเพื่อนๆไปทำบุญกันเยอะๆจากวันแรกที่เริ่มเริ่มเล่นดนตรีฮะก็ไม่ได้คิดว่าเราจะเล่นเพื่ออะไรเพื่อที่จะมาเป็นอะไรอะไรเงี้ยรู้แต่ว่าเออสนุกสนุกที่ได้เล่น คือเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเรามีทุกวันนี้เพราะดนตรีคือไม่มีใครอยากให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงหรอกฮะ คือคนที่จะเสียดายที่สุดก็คือวงเองนี่แหละสุดท้ายวันที่พวกเราสี่คนตัดสินใจว่ามันอาจจะต้องจบแล้วก็ลองหายกันไปสักอาทิตย์หนึ่ง ปรากฏว่ายังไม่ถึงอาทิตย์ก็โทรหากันแล้วก็มานั่งคุยกันหน่อยอะไรเงี้ยก็สุดท้ายมองหน้ากันอยู่สี่คนก็ อ่ะ ลุยกันต่อดีกว่า มันก็อาจจะไม่ได้เลิศหรูเหมือนที่ผ่านๆมาเราอาจจะไปล้มลุกคลุกคลานกันอีกรอบหนึ่งแต่เราไม่กลัวอยู่แล้วเพราะว่าเราเคยผ่านจุดนั้นๆมาแล้วเราก็เลยค่อนข้างที่จะมีสติ แต่ตอนนั้นนี่คือยังยังยังไม่ได้หานักร้องเลยนะคือพยายามหามากแล้วก็ได้แต่ถามคนที่เขาบอกมาว่าลองไปดูคนนู้นสิลองคนนู้นคนนี้ดูอ่ะเราก็ลองดูสองสามคนแล้วมันก็ มันก็ไม่ work ก็เลยก็เลยเลิกหาแต่พอ พอเราเลิกหาก็ได้กลายเป็นว่ามาเจอคุณเจ๋งเออแปลกดี พอเราไม่หาก็ดันเจอ กลายเป็นว่าพอได้คุณเจ๋งเข้ามาเนี่ยมันก็เหมือนกับเออเราก็ได้พลังงานดีๆเข้ามาเพิ่มเติมจากเมื่อก่อนเราก็จะง้อยๆอะไรกันเนี้ยมีวันหนึ่งคุณเจ๋งซ้อมกันอยู่เขาก็บอกเอ้ย ผมว่าพวกพี่แม่งมันได้กว่านี้อีกว่ะเราเนี่ยโอ้โห เหมือนโดนเอาไม้หน้าสามตีหัวโป๊ะเออว่ะมึงเป็นใครวะมึงกล้าพูดกูอย่างนี้เนี่ย <laughs> ก็เลยมองย้อนกับตัวเองมาเออบางทีการที่เราจะไปบอกให้คนอื่นมันเนี่ยพูดอย่างเดียวมันไม่มีประโยชน์มันต้องทำไง จากวันนั้นเราก็เหมือนกับคนที่ตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำอะไรใหม่ๆทุกอย่างที่ไม่เคยทำทำให้หมดไอตอนที่ทำเพลงกันเสร็จห้าเพลงเนี่ยมันเร็วมากมันเหมือนพลังงานมันเยอะมากเลย เราเล่นดนตรีกันทุกวันซ้อมกันทุกวันเพื่อที่จะเข้าห้องอัดสองอาทิตย์ทำทุกอย่างเสร็จก่อนกำหนดอีกพอออกจากห้องอัดเสร็จวันที่กลับบ้านเนี่ยโอ้โหนอนไปสองวันเลย คือตอนนั้นเราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเรารู้แค่ว่า เราอยากจะทำให้มันเสร็จออกมาแล้วก็ ที่เหลือก็ให้คนฟังตัดสิน มันเหมือนคนที่ ตายไปแล้วอ่ะ คือเหมือนคนตายไปแล้วแล้วก็มีโอกาสกลับมาเกิดใหม่ทุกวันนี้ผมจะทำทุกอย่างอย่างแบบเต็มที่แล้วก็มีความสุขก็พยายามจะเตือนกันเองว่าเฮ้ยเราอย่าลืมนะว่าเรา เป็นอะไรแล้วก็เคยเป็นอะไรแล้วก็กำลัง จะทำอะไรอะไรเงี้ยคนเรามันมันล้ากันได้ผมว่าแต่ว่าล้าก็พักแล้วก็กลับมาลุยใหม่แค่ให้รู้ว่าเรากำลังทำอะไรเพื่ออะไรผมว่าน่าจะออกมาดี
ครับพี่หมูครับ
มีงานบวชพอดี
อยู่ดีๆก็มาเดินเล่นกันอย่างนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับพี่ครับ
โอ้ดีครับเออเออเนาะ เราผ่านอะไรมาเยอะจริงๆก็ฝากอัลบั้มและงาน อี พี ของเราก็เพิ่งวางแผงไปได้เดือนกว่าๆเองปั๊มมาน้อยด้วยก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับอัลบั้ม อี พี แดนเนรมิตนี่เรา มันเป็นพลังงานประหลาดอยากให้ทุกคนได้รับรู้แล้วก็ซึมซับพลังงานนี้ด้วยกันครับครับผม
ครับโอเคครับขอบคุณพี่หมูมากๆครับโบกมือบ๊ายบายกล้องฮะ
ขอบคุณครับ